นัทนิสสันสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม Nissan Almera รุ่น EL คันนี้ค่ะ ว่ามีแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนัทนิสสันไว้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ Almera รุ่นนี้นะคะ เราจะมีจำหน่ายทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด 4 รุ่นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น EL ค่ะ ราคา 589,000 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เราเริ่มไปชมกันเลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะ เราจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เดิมๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีดำตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งแท้ Ignite นะคะของนิสสันค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ เราก็ทำสีดำค่ะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นขาวตัดดำแบบนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะทำสีดำค่ะ มือเปิดประตูนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นสีดำด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะ หลังคาแล้วก็แรปดำมาให้ค่ะ ทางด้านหลังนะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังแบบแนบค่ะทำสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังค่ะ พร้อมปลายท่อคู่ค่ะ ทั้งหมดที่พาไปชมนะคะ จะเป็นการตกแต่งภายนอกนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจการตกแต่งภายนอกที่นัทพาไปดูนะคะ ก็สามารถทักหาโทรหานัทได้ตลอดเลยค่ะ ที่เบอร์ 081-331-6997 ค่ะ นอกจากนี้นัทยังมีโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ 19,999 หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 96 งวดค่ะ แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ ถ้าลูกค้าชอบดอกเบี้ยนะคะ เรามีดอกเบี้ย 0% ค่ะ เพียงแค่ดาวน์ 25% ผ่อนนาน 48 เดือนค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ จะเป็นรุ่น V จะผ่อนดอกเบี้ย 0% นานถึง 60 เดือนค่ะ และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะคะ แต่ได้รับสิทธิ์ค่าบำรุงรักษาฟรีค่ะ 3 ปี และสำหรับลูกค้าที่เป็นราชการและวิสาหกิจนะคะ ยังมีส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นเด็ดอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรหานัทได้ค่ะ ที่เบอร์ 081-331-6997 ค่ะ หรือแอดไลน์ที่นัทนิสสันค่ะ NUT นัท NISSAN นิสสันค่ะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัทไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ